Hello December สวัสดีเดือนธันวาคมนะครับ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ชมไลฟ์กับ NK แบบนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ จนถึงเดือนสุดท้ายของปีแบบนี้ จะหารถสวยๆ ดีๆสักคันต้องที่เบนซ์ NK เท่านั้นนะครับ และสัปดาห์นี้นะครับ มีรถสวยๆ เข้ามาใหม่ให้กับท่านผู้ชมนะครับ กับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์ที่ 131 แล้วนะครับท่านผู้ชม รถสวยๆ รอท่านผู้ชมอยู่นะครับ 8 คัน สวยทุกคันอีกเช่นเคยครับ ยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด และถ้าวันเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูมเบนซ์ NK ของเราได้เลยนะครับ เพียง search เบนซ์ NK เข้าไปใน Google Map หรือขึ้นทางด่วนจากจตุจักรนะครับ เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูมเบนซ์ NK ของเราได้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ไซส์เริ่มต้นนะครับ แต่ออปชั่นกับความสวยงามเนี่ยครบเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz GLA 250 AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาวนะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กลับมาขายดีนะครับสำหรับ SUV ตัวเริ่มต้นนะครับ รุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้านะครับ ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนกันชนหน้านะครับ แล้วก็ได้ไฟ LED High Performance มาด้วยนะครับ ล้อแม็ก AMG สีดำนะครับ ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access ด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดง และเบาะตรงกลางนะครับจะเป็น Alcantara นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ และภายในนะครับมาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มาพร้อมระบบ Brake Assist มาให้ด้วยนะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย คันนี้วิ่งน้อยเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 วิ่งมาเพียงแค่ 33,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่กับรถอเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชมคันนี้เพิ่มขนาดนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับแถมยังได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLC 250d Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีตลอดเลยทีเดียวกับ SUV Mid Size ขนาดกลาง และรูปทรงเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตคูเป้นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะครับกับ 204 แรงม้า ระบบขับเคลื่อนเนี่ยนะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เลยทีเดียว เป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับและแน่นอนครับด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความสปอร์ตนะครับท้ายตัดนะครับไฟท้ายสุดสวยเลยทีเดียว มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตนะครับมีมิติมากยิ่งขึ้นมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลต่างๆ เลือกโหมดได้อย่างง่ายดายนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ 5 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับมีกล้อง 360 องศามาให้ Heads Up Display เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System คันนี้ถือว่าครบเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,700,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่ SUV อีกแล้วครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อน Facelift นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 3 Mercedes-Benz GLC 220D Exclusive 4MATIC นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมและก็คันนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนเป็นตัว Minor Change Facelift นะครับใช้รหัสว่า GLC 220D นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ 2,200 ซีซีนะครับกับ 170 แรงม้า จะ drop แรงม้าลงจากตัว 250 นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ยยังคงเท่าเดิมเลยทีเดียว เน้นการประหยัดพลังงานนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสุดสปอร์ตนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ ขนาดและ body ของตัวรถนะครับ เท่ากับตัว GLC 220 แล้วก็ 300e ตัว Facelift เลยครับท่านผู้ชม คันนี้ภายในเนี่ยกว้างเลยทีเดียว ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลเข้มทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยคอนโซลนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบสะดวกสบายเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ หน้าจอนะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้สภาพเนี่ยสวยงามเพราะว่าวิ่งมาน้อย และก็ปีใหม่ด้วยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะครับ เพียงแค่2,300,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ สุดยอดรถซีดานที่ดีที่สุดนะครับ เป็นรุ่น flagship เรือธงออปชั่นจัดเต็มนะครับ เน้นประหยัดพลังงานต้อง S-Class คันนี้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz S300 BlueTEC Hybrid AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ W222 นะครับ เป็นไซส์ Long Wheelbase นะครับ กว้างใหญ่นั่งสบาย และก็ความสวยงามหรูหราเนี่ยดีที่สุดนะครับในตระกูลรถซีดานเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้า รวมมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีก 27 แรงม้านะครับ เน้นการประหยัดพลังงานนะครับ เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สูงสุดประมาณ 18-24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่าเป็น S-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นประหยัดพลังงานนะครับ ความสวยงามเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้าลายซี่เป็น signature ของ S-Class อยู่แล้วนะครับ รวมกับสัญลักษณ์ดาวลอยนะครับด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยดีไซน์สวยๆนะครับพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ขนาดรถเนี่ยกว้างใหญ่นั่งสบายเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นไซส์ long wheelbase อย่างที่แจ้งไว้นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับและคันนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับเข้าไปภายในนะครับสุดสวยด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามละมุนมากๆ แล้วก็รถสีครีมสีโทนอ่อนแบบนี้นะครับทำให้ภายในเนี่ยที่กว้างอยู่แล้วนะครับดูกว้างมากยิ่งขึ้นอีกตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับพวงมาลัยไม้สลับกับหนังนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear และยังเป็นตัวท็อปอีกต่างหากนะครับหน้าจอ command ออนไลน์นะครับแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยมีแผงควบคุมต่างๆเนี่ยครบเลยทีเดียวสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือโหมดสปอร์ตนะครับปรับช่วงล่างได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นแบบ Comfort นะครับหรือว่าเป็นแบบสปอร์ตและที่นั่งด้านหลังนะครับถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดของรถ Mercedes-Benz ในตระกูลซีดานเลยทีเดียวนะครับมีจอแยกซ้ายขวานะครับอุณหภูมินะครับปรับแยกจากทางด้านหน้า แล้วก็ปรับแยกซ้ายขวานะครับคันนี้เป็น 4 โซนด้วยกันนะครับที่พักแขนด้านข้างนะครับก็สวยงามหรูหรานะครับมีช่องเก็บใส่ของต่างๆเนี่ยหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าได้นั่งเครื่องบินนะครับถือว่าเป็นที่นั่งระดับ First Class เลยทีเดียวนั่งสบายกว้างมากๆเลยนะครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2014 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 57,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,500,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถวิ่งน้อยแบบนี้หายากมากๆนะครับแถมยังเป็นรถประหยัดพลังงานในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและเป็น E-Class นะครับ W213 อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ใช้งานดีและราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับระบบเบนซิน Plug-in Hybrid สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับท่านผู้ชม และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับคันนี้สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่ามีความแรงและก็เน้นประหยัดพลังงานมากๆเลย รุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับได้ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับแน่นอนครับไซส์รถเนี่ยขนาดใหญ่กว้างนั่งสบาย เป็นรองเพียงแค่ S-Class เท่านั้นนะครับและยังมาพร้อมกับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างๆเลยทีเดียวรวมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น หน้าจอคอนโซลต่างๆนะครับมีความเรียบหรูตามสไตล์ Mercedes-Benz อยู่แล้วมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า และระบบ Memory Package นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าพวงมาลัยจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลต่างๆเนี่ยนะครับใช้งานเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวด้านหลังกว้างนั่งสบาย ถ้าลองซูมในวิดีโอดูนะครับท่านผู้ชมสภาพเนี่ยสวยงามมากๆเพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยสุดๆเลยครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,990,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่ C Class ที่ออปชั่นเต็มอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สีสวยสุดๆ ไปเลยนะครับ และคันนี้นะครับท่านผู้ชม สีแบบนี้นะครับ ออปชั่นแบบนี้นะครับ มาเร็วไปเร็วต้องรีบด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C 300e Plug-in Hybrid AMG Dynamic นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Facelift Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวเก่านะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของ W205 นะครับ ให้ออปชั่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆ และยังมาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ เน้นการประหยัดพลังงาน ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go แพ็กเกจไฟท้ายสุดสวย มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ สีแบบนี้ขายเร็วมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ และยังออปชันเนี่ยครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System และยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาระบบ Navigation นะครับ มาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Bluetooth ด้วยนะครับท่านผู้ชมและคันนี้ C-Class W205 4 ประตูเนี่ยนะครับล่ำลือกันแล้วนะครับเรื่องความสะดวกสบายและก็คุ้มค่าคุ้มราคามาก และคันนี้นะครับท่านผู้ชมยังวิ่งน้อยอีกต่างหากรถสวยๆแบบนี้นะครับต้องรีบจับรีบจองกันเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,200,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับปีใหม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมออปชันเนี่ยลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าความสวยงามกับความแรงเนี่ยยังคงไว้เช่นเคยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C 300e Plug-in Hybrid AMG Sport ตัว Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวรุ่นใหม่กว่าตัวคันเมื่อกี้นะครับ ตัดออปชั่นออกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าความแรงกับความสวยงามเนี่ยยังคงไว้เช่นเดิมนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าให้มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 122 แรงม้า ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเลยทีเดียวนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวถือว่าเป็น C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความแรงและก็ความประหยัดเนี่ยมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับและคันนี้นะครับเป็นตัว AMG Sport นะครับจะแตกต่างจากตัว AMG Dynamic นะครับตัดออปชั่นออกเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นตัวไฟหน้ารุ่นนี้จะได้เป็นตัว LED High Performance นะครับแต่ว่าตัวชุดแต่งเนี่ยยังเป็น Body Part AMG นะครับได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับและยังมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับด้านหลังเนี่ยก็ช่องเก็บสัมภาระกว้างช่องเสียบชาร์จไฟนะครับก็อยู่ด้านหลังเช่นเคยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับยังสวยงามคลาสสิกหรูหราเหมือนเช่นเคยเลยนะครับท่านผู้ชมพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลก็จะใหญ่ขึ้นนะครับส่วนหน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับกว้างนั่งสบายนะครับสภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับออปชันที่หายไปนะครับแน่นอนครับได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือตัวปีที่ใหม่ขึ้นพร้อม warranty ที่ยาวขึ้นในราคาที่เท่ากันนะครับรถคันนี้นะครับเป็นปี 2021 นะครับวิ่งมา 30,000 กิโลนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน 10 ปี 2024 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,200,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับคันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับในงบประมาณเพียงแค่ 1 ล้านกลางๆนะครับเน้นประหยัดพลังงานนะครับเน้นระบบไฟฟ้าต้องคันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็น C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นตัว Facelift นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid รุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับเน้นประหยัดพลังงานนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้าให้มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 82 แรงม้าเสียบชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ 30 กิโลนะครับความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดอยู่ที่ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็น C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นความประหยัดพลังงานนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับขนาดรถเนี่ยกำลังดีอยู่แล้วนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างช่องเสียบชาร์จไฟก็อยู่ด้านหลังอีกเช่นกันนะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับนั่งสบายกว้างนะครับสภาพสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังมาให้มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกครบครันมีโหมดเลือกขุมกำลังมา 4 โหมดนะครับก็สามารถเลือกโหมดออโต้ได้นะครับหรือว่าจะสามารถใช้โหมดที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนหรือว่าเป็นระบบไฟฟ้าล้วนนะครับเหมาะแก่การใช้งานกับท่านผู้ชมได้ในทุกๆ รูปแบบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังเนี่ยกว้างนั่งสบายและที่สำคัญนะครับคันนี้ราคาดีมากๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 53,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,300,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ 8 คันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของนะครับชอบคันไหนนะครับแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับแต่ถ้า 8 คันนี้ยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับเชื่อแน่ว่าได้รถสวยๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย1คันแน่นอนจากรถกว่า 200 คันนะครับมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ 131 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 132 จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ